โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 เห็นปลาขึ้นน้ำครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะเห็นขึ้นน้ำครับท่านผู้ชม ไม้เดียวครับผม นี่ นี่ครับท่านผู้ชม น้าชาติ ไม้เดียวเลยครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับผม เอาแต่เช้าเลยครับวันนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ที่ใส่อยู่ข้างบนเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปลาช่อนตัวงามๆเลยครับผม นี่ครับ ได้ใช้สกิปเปอร์แล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย น้าชาติซื้อมายังไม่ได้คีบปลาเลยท่านผู้ชม นี่เพิ่งจะคีบตัวแรกครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ ไม้แรกครับท่านผู้ชมครับ ประมาณ 3 ขีด 4 ขีดครับตัวนี้ครับ นี่ครับสุดยอดแล้วครับผม ไม้แรกนะครับ ตีแป๊บเดียวได้แล้วครับผม นี่ ตัวสวยครับตัวนี้ครับ มันหมานครับผม ตัวแรกน้าชาติก็มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เข้าซะลึกเลยครับ ตัวแรกน้าชาติครับผม นี่ น้าชาติเห็นผ่านมาเห็นมันกินลูกปลานะครับ น้าชาติก็เลย ลองตกดูนะครับ เป็น นี่ครับเป็นไม้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม เป็นคลองลึกๆนะครับ พอดีเห็นไล่ลูกปลานะครับน้าชาติก็เลยลองตีดูครับ ก็ได้ตัวหนึ่งครับผมโอ้ยตัวสวยมากเลยครับผมได้แต่เช้าเลยครับ วันนี้ก็หมานตัวแรกแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมน้าชาติพาไปครับ วันนี้ก็มาเจอกันแต่เช้าแล้วครับท่านผู้ชม ก็ ตะกี้นี้น้าชาติก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็น้าชาติก็ขับรถ ขี่รถผ่านมาครับน้าชาติก็เลยเห็นมันขึ้นน้ำนะครับท่านผู้ชม น้าชาติก็เลย ลงไปลองตีดูครับผม ไม้แรกครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวสวยแล้วครับประมาณ4 3 4 ขีด 4 ขีดได้ครับตัวนี้ครับ เห็นมันกินลูกปลาอยู่ครับ น้าชาติก็เลยลงไปตีดูครับเรียบร้อยครับผมไม้เดียวเอง ก็มาสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่พายุเข้าครับท่านผู้ชมน้าชาติก็อยู่ จังหวัดนครพนมครับอำเภอศรีสงครามครับวันนี้ก็อากาศครึ้มครับผมก็มีฝนตกครับผม ก็ตกไม่แรงครับตกมาโปรยๆครับท่านผู้ชม ก็วันนี้น้าชาติก็เลยได้หยุดขายของนะครับน้าชาติไม่ได้ขายของครับผมก็เลยได้มีโอกาสมาตีปลาช่อนนะครับวันนี้ก็มาชมกันดูนะครับ ว่าวันนี้น้าชาติจะ ได้สักกี่ตัวนะครับก็ว่าเพราะว่าตอนนี้น้าชาติก็ได้ไปแล้ว1ตัวครับผม ก็มาถึงก็ตีก็ได้พอดีครับผม ก็ฝนก็เริ่มตก โปรยๆครับแต่ก็ตกไม่แรงครับก็พอตีได้อยู่ครับท่านผู้ชมครับก็มาชมกันดูนะครับ แต่วันนี้น้าชาติก็ได้ไป1แต้มแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไป หาแต้มที่2ต่อครับท่านผู้ชมครับ ลองดูครับเผื่อมีตัวอีกครับท่านผู้ชม กัดลูกปลาอยู่ เรียบร้อยแล้วครับ อาจจะมีตัวเดียวแล้ว เอาครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวเล็กเหลือเกินครับ ตัวแค่นี้ครับท่านผู้ชม นี่นะชาติขอปล่อยแล้วกันครับ ครับลงนี่แหละ ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากครับท่านผู้ชมครับ ตามล่า ตัวใหญ่ๆครับผม อันนี้เก็บสัก3 ขีดขึ้นครับ หมายก็ลกๆครับท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่ก็ฝนก็จะตกแล้วนะครับ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับวันนี้ครับ ก็น้าชาติคงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม นี่ครับน้าชาติก็ได้ตัวเดียวเองครับวันนี้ครับก็ไซส์งามอยู่ครับท่านผู้ชมก็น่าจะ5-6 ขีดครับวันนี้ครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับท่านผู้ชมได้แต้มหนึ่งก็2แต้มมันเป็นตัวเล็กครับก็น้าชาติก็ปล่อยไปเลยครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้น้าชาติคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ